ตัวเอง เขามาร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่ง คิดว่าคงไม่รังเกียจกันเท่าไหร่เนาะ ขอบคุณที่ยังรักกัน แล้วก็ให้อภัยกันทุกๆอย่าง ถึงเขาจะผิด แต่ทำยังไง เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ตัวเองก็รู้ ทำไมเขาถึงไม่พูด ทำไมเขาโมโหเขาถึงเงียบ ทำไมตัวเองถามเขาถึงไม่ตอบ ก็เขาไม่อยากทะเลาะกับตัวเองไง ยิ่งพูดก็ยิ่งทะเลาะ เขาอยากให้ตัวเองใจเย็นก่อน แล้วก็เราค่อยคุยกัน เขาไม่อยากทะเลาะกับตัวเอง เพราะเขากลัวเสียตัวไปไง เขาจะมาร้องเพลงให้ฟังนะ ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนไป รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตาม ฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังเดิม ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เขาไม่รู้หรอกว่าเราจะจากกันเมื่อไหร่ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าวันไหนเราจะต้องจากกัน แต่ก็ ทำให้ดีที่สุด นะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่า เอาเป็นว่าเขาก็ รักตัวเองคนเดียว แล้วก็ไม่ได้มีใคร เรื่องอื่นเขาผิดเขาขอโทษ แต่เรื่องเจ้าชู้อะเขาไม่มี เขามีตัวเองแค่คนเดียวนะ สัญญานะ แล้วเขาก็ รักเองสุดในโลกเลย ตัวเองชอบบอกว่าไปหาคนที่ดีกว่า ให้เขาไปใช่ไหม งั้นเขาไม่ไปเพราะไม่มีใครดีเท่าตัวเองแล้ว รักนะคะ จุ๊บ